จนกระทั่งถึงยุคนี้ซึ่งมีนายกเอนะฮะสุชาติ นะฮะ ท่านก็พยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยนะฮะต้องบอกว่าทางกรมสัตว์เองก็ขับเคลื่อนทางสมาคมเองก็ขับเคลื่อนพี่น้อง คนเลี้ยงควายก็พัฒนาพันธุกรรมเป็นเบอร์หนึ่งของโลกผมมองว่าสิ่งพวกนี้ตอนนี้รัฐบาลเห็นแล้วประเด็นแรกก็คือ ควายไทยเนี่ย นะฮะควายปลักใน Swamp Buffalo เนี่ย ที่เลี้ยงอยู่บ้านเราเนี่ยตอนนี้การพัฒนาพันธุกรรมถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆนะครับแล้วก็รัฐบาลเองไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายภาคกระทรวงทบวงกรมต่างๆต้องมานั่งคุยกัน ทำยังไงก็ได้ ทุกอย่าง มันจะต้องเดินได้ครับไม่ใช่ไปติดกับดักแล้วก็ส่งเสริมให้เลี้ยงแต่ไม่ส่งเสริมการตลาดณวันนี้คำตอบก็คือไปไม่ได้ ถามว่าถ้าพอไปไม่ได้ปุ๊บมืออาชีพอยู่ได้ฮะแต่มือสมัครเล่นตาย อันนี้คือความจริงจากที่ท่านเป็นเสาหลักที่ขายควายส่งลูกเรียนขายควายดูแลครอบครัววันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นภาระ ผมเห็นหลายฟาร์มณตอนนี้เนี่ยมีควายสี่ห้าร้อยตัวไปแล้ว คำตอบก็คือว่า ถ้าขายไม่ได้ แต่ท่านต้องหาให้มันกินนะฮะ
วันนี้ มี ข้อสงสัยอีกหนึ่งข้อนะครับที่อยากจะถามกับดร.ต๋องว่า ควายไทยของเราเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นมรดกของชาติเราเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะออกไปสู่ตลาดต่างประเทศสร้างชื่อเสียงเหมือนกับ สัตว์อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นม้าไม่ว่าจะเป็นวัว ไม่ว่าจะเป็นแพะแกะอะไรทำนองนี้ที่พันธุกรรมของเขาเนี่ยสามารถที่จะกระจายไป ทั่วโลกได้ของควายเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสสูงครับเพราะว่า ประเด็นแรกก็คือ ควายไทยเนี่ย นะฮะควายปลักใน Swamp Buffalo เนี่ย ที่เลี้ยงอยู่บ้านเราเนี่ยตอนนี้การพัฒนาพันธุกรรมถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆนะครับ นั่นคือประเด็นที่สำคัญมากแล้วก็ ประเด็นที่สองก็คือว่าควายไทยเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ จะเจอที่ใดในโลกได้ง่ายๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราไม่ว่าจะ เป็นลาวพม่าเขมรมาเลเซีย ต้องบอกว่าการพัฒนาพันธุกรรมก็ยังสู้เราไม่ได้เพราะประเทศเรามีความเหมาะสมฮะประเทศไทยเนี่ยอยู่ภายใต้ลุ่มแม่น้ำเป็นหลัก แล้วควายเนี่ยที่พัฒนาให้ใหญ่และก็งามได้ด้วยพันธุกรรมแล้วก็คือภูมิประเทศเนี่ยสำคัญมากประเทศไทยมีความเหมาะสมในการที่จะ เลี้ยงควายเป็นอย่างยิ่งอันที่สามก็คือว่า ตอนนี้ นะฮะ มีกลุ่มผู้เลี้ยงควายหลายท่านนะฮะขออนุญาตยกชื่อตัวอย่างท่านที่ท่านใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ก็คือพ่อเลี้ยงเจวนาสุวรรณฟาร์มนะฮะท่านก็ไปใกล้ชิดกับท่านนายกเศรษฐา นะฮะ ทวีสินท่านก็ได้พูดคุยกันนะฮะผมเชื่อว่าไม่นานครับไม่นาน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยนะฮะนั่งบนหัวโต๊ะ แล้วเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆมานั่งประชุมกันว่า ทุบโต๊ะเลยฮะว่า ควายไทยที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นสมบัติของไทยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่มีที่ใดในโลก และพันธุกรรมสุดยอดเนี่ย เราจะต้องส่งพันธุกรรมนี้ไปขายยังต่างประเทศได้แล้ว ผมเชื่อว่า เชื่อว่าเหตุการณ์นั้นใกล้แล้วฮะใกล้แล้วเพราะว่าผมอยู่กับวงการควายอยู่กับสมาคมอนุรักษ์พัฒนาควายไทยตั้งแต่ยุค สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนกระทั่งถึงยุคนี้ซึ่งมีนายกเอนะฮะสุชาติ นะฮะ ท่านก็พยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยนะฮะต้องบอกว่าทางกรมปศุสัตว์เองก็ขับเคลื่อนทางสมาคมเองก็ขับเคลื่อนพี่น้อง คนเลี้ยงควายก็พัฒนาพันธุกรรมเป็นเบอร์หนึ่งของโลกผมมองว่าสิ่งพวกนี้ตอนนี้รัฐบาลเห็นแล้วนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะท่านธรรมนัส ท่านก็ได้ไปร่วมในการประกวดควายหลายสนามทีเดียวแล้วท่านก็รู้เลยว่าเอ๊ะของดีของบ้านเราเนี่ยตัวหนึ่ง ไม่ใช่มวยไทย ไม่ใช่ไก่ชนไทยก็ยังมีควายไทยด้วย นะฮะเพราะว่า นี่คือสามประสานนะฮะไก่ชนไทยนะนักมวยไทยตอนนี้ก้าวสู่ระดับโลกแล้วเราฐานะที่เป็นคนเลี้ยงควายคนหนึ่ง ก็ยังวาดฝันว่า ถ้าส่งควายไทยไประดับโลกเกิดอะไรขึ้นครับ พี่น้องลองคิดกับผมมาสมัยก่อนนักมวยที่อัจฉริยะมากก็คือสามารถพยัคฆ์อรุณ นะฮะต่อยมวยไทยฮะไม่มีใครในยุคนั้นที่ไม่รู้จักพยัคฆ์หน้าหยกสามารถพยัคฆ์อรุณ แต่ค่าตัวยุคนั้นคือ ห้าแสน บาทครับสูงสุด แต่ณวันนี้ พอมวยไทย มรดกไทยมรดกโลก ฝรั่งต่อยมวยไทยทั่วโลกครับตอนนี้ ปรากฏว่า นะ นักมวยไทยหลายท่านไม่ว่ารถถัง นะฮะ ไม่ว่า สายของบัญชาเมฆตอนนี้ราคาค่าตัวหนึ่งไฟสิบล้านไปแล้ว ย้อนกลับไปที่ ถ้าควายไทย มรดกไทยมรดกโลกนะฮะซึ่ง เราคาดฝันแล้วมีโอกาสสูงเมื่อนั้นถ้าพันธุกรรมนี้ไปอยู่ในต่างประเทศที่เจริญแล้วและเขาพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือนมอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมมองว่าพันธุกรรมที่ดีๆเนี่ย มันไม่ใช่ระดับสิบล้านนะฮะ ประเด็นของ ควายไทย มรดกไทยมรดกมรดกโลกนั้นนะครับ เป็นไปได้ มันจะต้องเกิดจาก สาม สาเหตุหลักหนึ่งก็คือ ตอนนี้มีความพร้อมแล้วคือคนไทยพัฒนาเป็นสุดยอดของ ควายระดับโลกละอันที่สองคือ นโยบายที่ชัดเจนของรัฐบาลนะครับรัฐบาล นะครับ อันที่สามก็คือ เรื่องของนักธุรกิจที่ นะที่เก่งเรื่องการค้าการขายระดับต่างประเทศน่ะจะต้องก้าวเข้ามาแล้วก็ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ พี่น้องเกษตรกร คนเลี้ยงควายยังขาดนะต้องบอกว่าการเลี้ยงสัตว์ในบ้านเราปศุสัตว์ทั้งหลาย ไล่ตั้งแต่การเรียนการสอนในมหาลัยสถาบันต่างๆเราจะสอนเฉพาะการผลิต นะฮะเราไม่เติมเรื่องการขายเลย นะสิ่งนี้เนี่ยก็ก็ฝากไว้ยังสถาบันต่างๆด้วยครับว่าต่อไปท่านอย่าสอนแค่ผลิต ท่านสอนหลักการตลาดที่ดีให้แก่คนใน ที่เลี้ยงปศุสัตว์ด้วยไม่ว่าจะเป็นควายไม่ว่าจะเป็นวัวแพะแกะต่างๆผมมองว่า เลี้ยงไปขายไป ขายให้เป็น นะฮะหลักคิดพวกนี้สำคัญ นะครับแล้วก็ ถามว่าถ้าขายต่างประเทศแล้วได้อะไรนะครับเราขายพันธุกรรมครับ แล้วก็ขายเนื้อ นะฮะณวันนี้เนี่ย เรามีการแค่บริโภคภายในประเทศแล้วก็ต้องบอกว่าควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่บริโภคเฉพาะกลุ่ม นะฮะโดยเฉพาะบริโภคเฉพาะภาคเหนือของประเทศไทยนะภาคอื่นแทบจะไม่กินควายอยู่แล้ว นะณวันนี้ผมเชื่อว่าหลายหน่วยงานพยายามก้าวเข้ามาว่าจะรณรงค์ให้คนไทยกินควายอย่างไร ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อและศรัทธานะฮะบางทีแก้ไขยากครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งซึ่งพยายามปรับเปลี่ยนแต่ผมทำมาร่วมสิบปีต้องบอกว่า เปลี่ยนยากเพราะฉะนั้นมุมมองผมก็คือเราต้องมองไปยังกลุ่มประเทศต่างๆแล้วฮะที่เขาบริโภค ควายเป็นหลักดีกว่านะไม่ต้องมาเสียเวลาในการเสิร์ชข้อมูลในบ้านเรานะฮะผมว่า มันใช้ waste time ซะมากกว่าเพราะนั้นเราไปหากลุ่มต่างประเทศเลยว่าประเทศไหนที่บริโภคควายประเทศไหนที่ต้องการพันธุกรรมควายไทยไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็ทำเป็นอุตสาหกรรมควายไม่ว่าเป็นควายเนื้อหรือควายนมในอนาคตในประเทศนั้นมากกว่านะครับนักการตลาดจะต้องมาช่วยตรงนี้นะครับแล้วก็รัฐบาลเองไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายภาคกระทรวงทบวงกรมต่างๆต้องมานั่งคุยกัน ทำยังไงก็ได้ ทุกอย่าง มันจะต้องเดินได้ครับไม่ใช่ไปติดกับดักแล้วก็ส่งเสริมให้เลี้ยงแต่ไม่ส่งเสริมการตลาดณวันนี้คำตอบก็คือไปไม่ได้ ถามว่าถ้าพอไปไม่ได้ปุ๊บมืออาชีพอยู่ได้ฮะแต่มือสมัครเล่นตาย อันนี้คือความจริงเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ณวันนี้พี่น้องที่เลี้ยงควายอยู่ตามท้องไร่ท้องนาครับท่านก็ต้องเปิดมือถือดู ข่าวสารต่างๆบ้างเรื่องการการตลาดปศุสัตว์ของโลกว่าเป็นยังไงตอนนี้ทิศทางไหนท่านจะมัวแต่เลี้ยงควายให้มีความสุขอย่างเดียวท่านบอกว่าวันหนึ่งท่านจะขายไม่ได้แล้วท่านจะอยู่ไม่ได้ นะฮะที่สำคัญคือ จากที่ท่านเป็นเสาหลักที่ขายควายส่งลูกเรียนขายควายดูแลครอบครัววันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นภาระ ผมเห็นหลายฟาร์มณตอนนี้เนี่ยมีควายสี่ห้าร้อยตัวไปแล้ว คำตอบก็คือว่า ถ้าขายไม่ได้ แต่ท่านต้องหาให้มันกินนะฮะ สิ่งหนึ่งซึ่งพี่น้องคนเลี้ยงควายจะต้อง สร้างความสมดุลคือ balance ให้ได้ก็คือ กำลังไม่ว่าเป็นเวลากำลังเงินนะฮะหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในการเลี้ยงควายน่ะมันจะต้อง สมดุลกับควายที่อยู่ในคอกอย่าเยอะ เอาตามกำลังที่มีนะฮะแล้วพัฒนาให้ดีหมายถึงให้สูงใหญ่นะในกลุ่มควายสวยงามควายเล็กๆควายควายสวยงามก็พัฒนาให้สวยงามไปตามที่ตลาดต้องการกลุ่มควายแคระก็พัฒนาให้ได้แคระตามที่ตลาดต้องการอันเนี้ยผมว่าเป็นหัวใจหลัก อย่างผมเองผมในกลุ่มพัฒนาควายลูกผสมผมก็จะพัฒนาตามที่กลุ่มลูกค้าผมต้องการคือพัฒนามาแล้วมีคนต้องการมันขายได้มันจบแต่พัฒนาแล้วขายไม่ได้ท่านขาดเรื่องของการตลาด ตั้งแต่เริ่มต้นในการเลี้ยง ท่านอย่าไปมองว่า วันหนึ่งก็มีคนต้องการเองณวันที่มีควายน้อยๆมีครับมีคนมาหาผมเนี่ยวันหนึ่งมาขอแบ่งพันธุกรรมควายทุกวันนี้ไม่มีนะฮะ มีแต่ว่าโทรมาอาจารย์มีควายลูกผสมสายเลือดอย่างนี้ไหมอายุเท่านี้สูงใหญ่เท่าไหร่ ถ้าได้สเปคอะเขามาแล้วเอาไปเลยอย่างนี้มี นะฮะต่างจากที่ควายน้อยๆในยุคสิบปีที่แล้วตอนนี้คนละเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ผลิตควายตามที่ตลาดต้องการโดยเอาตลาดนำอ่ะ มันไม่ตันครับมันไม่ตันเพราะมีกลุ่มที่เขาต้องการอย่างนั้นอยู่นะครับ